สนับสนุนโดย Shopee แอปช้อปปิ้งออนไลน์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Home of Sport Weekday ครับ ค่ำคืนวันพุธแบบนี้อยู่กับผมพจน์ Kraipoj Taechakraichana นะครับ ตอนนี้ข่าวข่าวการซื้อขายนักเตะในวงการฟุตบอลกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากที่โอ้โหต้องบอกว่าโปรแกรมการแข่งขันลีกต่างๆ ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดทำให้ตอนนี้มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการย้ายทีม ส่วนจะมีข่าวไหนบ้างไปติดตามกันได้ในช่วง Big Issue กันครับ ข่าวแรกของเราในวันนี้นะครับอยู่ที่วงการฟุตบอลไทยครับเมื่อผู้จัดการทีมชาติไทยตัดสินใจลดเงินเดือนตัวเองลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายของสมาคม อากิระนิชิโนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยพร้อมด้วยสตาฟโค้ชชาวต่างชาติครับ ยอมรับนโยบายของสมาคมลดเงินเดือนตัวเองลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมประกาศลดเงินเดือนผู้บริหารเจ้าหน้าที่และบริษัทไทยลีกทุกคนกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสภาพคล่องส่วนโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สาม เกมรวมถึงแมตช์กระชับมิตรนัดต่างๆตอนนี้ถูกเลื่อนออกไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างไม่มีกำหนดด้วยนะครับ ก็ต้องติดตามกันว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ทีมชาติไทยกำลังมีลุ้นอยู่เนี่ยจะกลับมาเตะกันเมื่อไหร่ ข่าวต่อมานะครับแฟนพี่เสืออาจจะใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมกันสักนิดหน่อยเมื่อล่าสุดครับมานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตูตัดสินใจปฏิเสธการต่อสัญญาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มานูเอล นอยเออร์ครับผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมันและกัปตันทีมบาเยิร์นมิวนิกครับตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอ สาม ปีที่ทางพี่เสือยื่นให้ครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการสัญญายาวกว่านั้นถึง ห้า ปีด้วยกันโดยปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามีเชลซีครับกำลังจับตามองสถานการณ์ของนอยเออร์อย่างใกล้ชิดตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งนะครับทีมสิงโตน้ำเงินครามที่จะได้ตัวผู้รักษาประตูวัย สามสิบสี่ ปีไปครอบครองส่วนทางบาเยิร์นครับมีแผนการสำรองล่วงหน้าไว้แล้วนั่นคือการคว้าอเล็กซานเดอร์ นูเบิลครับมาจากชาลเก้ศูนย์สี่แบบไร้ค่าตัวจะย้ายมาหลังจากจบซีซั่นนี้และล่าสุดครับบาเยิร์น ยังหวังคว้ามาร์คอังเดแตสเตเกนผู้รักษาประตูบาร์เซโลนามาเสริมทัพอีกรายด้วย เพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวนี้ให้ดีครับว่าสุดท้ายแล้วนอยเออร์จะไปแสมฟอร์ดบริดจ์หรือเปล่าและอังเดแตสเตเกนจะมาอยู่ถิ่นอาริอันส์อารีนาหรือไม่ครับ ข่าวสุดท้ายของเราในวันนี้ครับแฟนปีศาจแดงไม่แน่ใจว่าจะชอบใจหรือเปล่าเมื่ออินเตอร์ อาจจะไม่ต่อสัญญายืมตัวอเล็กซิสซานเชสออกไปในซีซั่นหน้า อินเตอร์มิลานได้ทำการ ยืมตัวอเล็กซิสมานะครับ ในฤดูกาลนี้แต่ฟอร์มการเล่นของกองหน้าชาวชิลีไม่ดีครับเมื่อลงเล่นในลีกไปแล้วเก้านัดยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ทำให้งูใหญ่เนี่ยกำลังพินิจพิเคราะห์อย่างหนักในการที่จะยื่นซื้ออเล็กซิสมาร่วมทีมเป็นการถาวรหรืออาจจะยืดสัญญายืมตัวออกไปนะครับ สองเหตุผลหลักๆที่อินเตอร์พิจารณาอยู่ก็คืออเล็กซิสบาดเจ็บบ่อยกับ ค่าเหนื่อยที่สูงถึง ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าถ้าอินเตอร์มิลานตัดสินใจไม่เอาอเล็กซิสซานเชสแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำอย่างไรกับเขาต่อไปจะให้เขาค้าแข้งอยู่ต่อในซีซั่นหน้าหรือจะมีทีมไหนมาเซ้ง ต่อออกไปนั้นต้องรอติดตามกันให้ดี
It's going to happen now.
ครับ
Lautaro still feeling that hand injury. Inter fans know about his unfortunate time.
และนี่คือทั้งหมดที่เรารวบรวมข่าวคราวความเคลื่อนไหวการซื้อขายนักเตะในยุโรปมาฝากทุกๆท่านกันนะครับต่อจากนี้ไปครับแฟนลิเวอร์พูลห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเพราะเรามีแมตช์คลาสสิกหนึ่งแมตช์มาฝากกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นั่นก็คือนัดชิงชนะเลิศในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นะครับลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริดผลการแข่งขันอาจจะไม่เป็นใจแฟนหงแดงแต่รูปเกมมีอะไรที่น่าจดจำมากมายเพราะฉะนั้นเราย้อนกลับไปดูแมตช์นี้กันเลยครับเรอัลมาดริดพบกับลิเวอร์พูลในช่วง The Big Match Tonight